สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 1 กับ 4 70 71 73 74 76 79 704 471 170 142 จับคู่ก็ 7007 4114 0440 นะคะ ต่อไปพิเศษ 8 กับ 1 7 กับ 0 10 12 14 17 19 70 71 74 76 79 786 170 810 680 เนาะจับคู่ก็ 8118 7007 1001 นะ ต่อไปปกติ 0 กับ 3 4 กับ 7 0 0 0 1 0 3 0 4 0 7 3 0 3 1 3 3 3 4 3 7 3 9 0 3 3 6 4 3 3 4 7 แล้วก็ 470 นะคะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 4 7 7 4 3 7 7 3 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไป VIP 3 กับ 6 4 กับ 7 3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 6 0 6 1 6 4 6 7 6 9 3 6 4 6 7 3 4 7 4 6 3 6 4 7 จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 6 7 7 6 3 4 4 3 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อจับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ